ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
อ่ะแล้วเธอดูนี่ความ create ฉันบอกเลย
อันนี้คือคัพเค้กถูกไหม
นี่คือคัพเค้กที่นอกจากมากินแล้วเรายังได้แสวงพระพุทธศาสนาด้วย นี่คือเดือนอะไร กุมภาและตอนนี้เขาคิชกูฏเขาเปิดให้ขึ้นแล้ว เราก็จะสื่อถึงเนี่ยสีเขียวของธรรมชาติ และนี่คือโขดหินอยู่ด้านบน และสีแดงข้างบนคือผ้าแดงที่ทุกคนต้องปีนขึ้นไป นี่คืออะไรรถบรรทุกที่มันสนุกเหลือเกินตอนขึ้นไปบนเขา นี่คือคัพเค้กเขาคิชกูฏ กินไปด้วยก็ได้เข้าถึงพระพุทธศาสนาไปด้วย อ่ะเป็นยังไงบ้างกับใหม่ดาวิกาในลุคที่มีความเป็นแม่บี
เมื่อกี้ดู enjoy มากเลย
สนุกมาก สนุกมากพี่ๆก็สนุกนะเห็น
ก็คือแบบนัดแนะอย่างหนึ่งเพราะเต้นจริงอย่างหนึ่ง
ใช่แต่ว่าตอนนี้ปิงปองช่วยยกเอานี้ขึ้นนิดนึงเพราะว่า
เฮ้ยอันนี้คือมูดเลยนะ
มันคือกางเกงในอ่ะ
มันคือเวทมองมันคือแบบ
ปิงปองใส่ลายขวางมาใช่ไหมเราเห็น
นี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร
ว้าวกามันเป็นสิ
เห็นช้อนส้อมทำไมช้อนส้อมร้านพี่มันใหญ่จังเลย
มันใช่ช้อนส้อมเหรอเดี๋ยวก่อนวุ้นหนักมากเลยนะไม่ใช่พลาสติก
ปิงปองลองกินดิ
อย่าเพิ่ง ก็คือไหวนะ
ลอง
หอยคางหอยคาง
หอยคางเป็นไงหอยคางเป็นไง
ก็จะเป็นหอยที่
โอ้ พอแล้วแหละพอแล้วแหละ
ลิจี
อ่ะสมมติปิงปองเดินผ่านหน้าอะไรเงี้ยแล้วแบบจะแซวเขาเริ่ม
ทำไมอารมณ์มันฝืด
มันชิดตัวมากเลยอ่ะ
ทำไมฝืดลงไปอย่างนั้น
มันเสียวไงไม่รู้ว่าจะมาดีมาร้ายไง
ปลุกอารมณ์ปลุกอารมณ์
จริงๆก็เป็นคนอยากมีลูกนะ อยากมีลูกมากๆเลยแต่ว่าเมียไม่เป็นไรก็ได้ แต่อยากมีลูก รู้สึกว่าเป็นคนรักเด็กอ่ะ
แบบใจหญิง
ลองอ้อนลองอ้อนป๊าป๊าเดินไปอ้อนแบบ
ป๊าป๊าชายไม่อยากกินตา ป๊าป๊าจ้าแม่
ไปขุดหางนะ โอ้ยถ้ามีลูกนี้เฟลเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่ลูกจะอ้อนจะกิน
ไหนๆก็ตอนนี้มีกล้องพร้อมแล้วให้โอกาสเผาพี่แจ็คคืนฮะ
ชอบมาล้อเลียนผมครับคือแบบกล้ามแบบ
คุยไปสิ
เหมือนแบบไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอ
ตายแล้วตายแล้วพี่ปอเลยลองพูดคุยสิ ไหนมันเป็นยังไง
โอ้ยใจเย็นพี่ไม่เป็นไรหรอกเป็นยังไงไม่มีอะไร
คุยดิ
พี่ขึ้นมาคุยกันดีกว่า
มีเมา มึงอะมีไวเลสอยู่แล้วไปหาไวเลสเหรอ
กูหาไว้เลยได้เขาไง
หาไวเลส
หาไว้เลยได้เขา
คุยต่อคุยต่อคุยต่อ
มีส่งมุกให้กูด้วย ต่อมาที่อยากได้สวยคือตูด
โอ้ squat ดิ
เราต้องทำไงจ๊ะ
squat อ่ะคุณได้ไหม
ไหนพี่ทำ
ลองจับท่าทางหน่อยครับ
ยืนขาให้มัน ความกว้าง ชี้ตรงพี่
มันต้องมีการ save คุณเป็นเทรนเนอร์ต้อง save
ไอตัวติดเลยตัวติด
มือสูงนิดค่ะไม่ค่อยสนุกนั่นนมนะฮะ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วขึ้น
ภาพนี้ดีมาก
โอ้ยฟินนะ
มุ่งมั่น แล้วไงต่อจ๊ะ
แล้วขึ้นอีก
feel เสยเนาะ feel เสย
โอ้ย เนี่ย เล่นถูกวิธีเนี่ย ตูดอ่อนด้วย
ตูดสวยอะพี่ขา ตูดไม่สวยแต่ตูดเสียวเลยจ้า
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
เร็วขึ้นปื๊ดหนึ่ง
เร็วขึ้น
สอง
อันนี้เริ่มผิด
สี่ห้าหกจุดแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้เป็นสวนเราเรียกว่า park ตอนเช้าพี่จะพาลูกมา morning walk มันอึดอัดใจหรือเปล่า
ถอดได้ไหมล่ะทั้งกางเกงทั้งเอียมกันถอด
เป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อน
ก็คือเป็น feel พี่น้อง
เพื่อนไม่ใช่คู่
ไม่ใช่เลย
เดี๋ยวดู
อาลิงอาลิงเต้นเต้นอาลิงเต้นเต้นเต้น
เป็นพวกเขาไม่ถือศีลเหรอ
กลัวจังเลย
ทำไมลูกเขาถึงเป็นแบบนี้
กลัวเหลือเกิน ไป
หนักแน่นหนักแน่น
มั่นใจ
นี่แหละ
มึงเอ้ย
เต้นเต้นเต้น
อย่าถีบเพื่อน
อย่าถีบเพื่อน
เขาก็น่าจะเยอะกว่า
อย่าถีบเพื่อน
ทำไมทำแพ้ทุกอาทิตย์เลยวะ
บุญ
ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ